สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ EarthLynX News Cast รายการข่าวที่จะพาคุณอัปเดตทุกเทรนด์เทคโนโลยีการสร้าง และการตกแต่งออฟฟิศแบบไฮเทค ผมธนา
และดิฉันมิ่งขวัญค่ะ วันนี้เราสองคนจะพาคุณเจาะลึกข่าวไฮเทคสุดร้อนแรง พร้อมเกร็ดดีไซน์ออฟฟิศที่กำลังมาแรงที่สุดในยุคนี้ รับรองว่าทุกนาทีเต็มไปด้วยพลังและความสดใหม่แน่นอนค่ะ
ข่าวแรกของวันนี้ต้องบอกว่าสะเทือนวงการเกมไทยเลยครับ เพราะ NVIDIA เขาเปิดตัว GeForce Now Powered by Bro.Game บริการ Cloud Gaming ครั้งแรกในประเทศไทย สดๆ ร้อนๆ เมื่อวานนี้เอง ใครที่เคยฝันอยากเล่นเกมฟอร์มยักษ์แบบไม่ต้องซื้อคอมแรงๆ วันนี้ฝันเป็นจริงแล้วครับ
ถูกต้องค่ะธนา แค่มีมือถือหรือโน้ตบุ๊กธรรมดา ก็เล่นเกมระดับ Triple A ได้เลย ราคาเริ่มต้นเพียง สองร้อยสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น แถมยังจับมือกับ สอง ค่ายอินเทอร์เน็ตยักษ์ใหญ่อย่าง True และ เอ ไอ เอส เพื่อให้ทุกคนได้สัมผัสประสบการณ์เกมมิ่งแบบลื่นไหลไม่สะดุด นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวงการเกมบ้านเราเลยนะคะ
นอกจากจะเป็นข่าวดีของเกมเมอร์แล้ว ยังสะท้อนให้เห็นว่าเทคโนโลยีคลาวด์เริ่มเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของคนไทยมากขึ้นเรื่อยๆครับ ทั้งในวงการบันเทิงและการทำงาน สองโลกนี้กำลังมาบรรจบกันอย่างกลมกลืนเลยครับ
และถ้าพูดถึงเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคนไทย ข่าวที่ สอง ของเราวันนี้ก็ฮอตไม่แพ้กันค่ะ ศึกประมูลคลื่น สี่จี ห้าจี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เพิ่งจบไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา ผลปรากฏว่า True คว้าคลื่น สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์และ หนึ่งพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ไปครอง ในขณะที่ เอ ไอ เอส ก็ไม่ยอมน้อยหน้า คว้าคลื่น สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ไปได้
มูลค่าการประมูลรวมกันกว่า สี่หมื่น ล้านบาท นี่คือเงินลงทุนมหาศาล ที่สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของตลาดดิจิทัลไทย การได้คลื่นใหม่ๆ เหล่านี้จะช่วยให้บริการ ห้าจี ไอ โอ ที และ Smart Office ในบ้านเราพัฒนาเร็วขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัวเลยครับ
ใช่ค่ะ และถ้าพูดถึงเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคนไทย ข่าวที่ สอง ของเราวันนี้ก็ฮอตไม่แพ้กัน ศึกประมูลคลื่น สี่จี ห้าจี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เพิ่งจบไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา ผลปรากฏว่า True คว้าคลื่น สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์และ หนึ่งพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ไปครอง ในขณะที่ เอ ไอ เอส ก็ไม่ยอมน้อยหน้า คว้าคลื่น สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ไปได้
มูลค่าการประมูลรวมกันกว่า สี่หมื่น ล้านบาท นี่คือเงินลงทุนมหาศาล ที่สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของตลาดดิจิทัลไทย การได้คลื่นใหม่ๆ เหล่านี้จะช่วยให้บริการ ห้าจี ไอ โอ ที และ Smart Office ในบ้านเราพัฒนาเร็วขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัวเลยครับ
ใช่ค่ะ และเมื่อพูดถึง Smart Office เรามาดูเทรนด์การออกแบบสำนักงานสมัยใหม่กันบ้างดีกว่า ตอนนี้โลกออฟฟิศเปลี่ยนไปเยอะมากหลังโควิด สิบเก้า หลายบริษัทหันมาใช้โมเดล Hybrid Working ให้พนักงานเลือกได้ว่าจะเข้าออฟฟิศหรือทำงานที่บ้าน
การออกแบบออฟฟิศยุคใหม่จึงเน้นความยืดหยุ่น เช่น ไม่มีโต๊ะประจำตัวอีกต่อไป แต่จะมีพื้นที่ส่วนกลางที่เปลี่ยนฟังก์ชันได้ตามกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นประชุม ระดมสมองหรือพักผ่อน บางแห่งยังเติมกลิ่นอายบ้าน ด้วยโทนสีอบอุ่น เฟอร์นิเจอร์ไม้ และกลิ่นหอมอโรมา เพื่อให้พนักงานรู้สึกผ่อนคลายเหมือนอยู่บ้านครับ
และที่ขาดไม่ได้เลยคือ Green Office ค่ะ สีเขียวของต้นไม้และธรรมชาติ ช่วยลดความเครียด พัฒนาความคิดสร้างสรรค์และยังดีต่อสุขภาพจิตของพนักงานอีกด้วย หลายออฟฟิศจึงลงทุนกับสวนหย่อมหรือมุมสีเขียวเล็กๆ ภายในสำนักงาน
และเรื่องเทคโนโลยีก็ไม่น้อยหน้า Smart Office ยุคนี้ต้องมี ไอ โอ ที ระบบอัจฉริยะที่ควบคุมทุกอย่างได้ผ่านมือถือ ตั้งแต่แสงไฟ อุณหภูมิ ไปจนถึงระบบประชุมออนไลน์ เฟอร์นิเจอร์เองก็ต้องปรับเปลี่ยนได้ เช่นโต๊ะและเก้าอี้ที่เคลื่อนย้ายง่าย รองรับกิจกรรมหลากหลาย
พูดถึงเฟอร์นิเจอร์แล้วต้องยกให้กับบริษัทดีไซน์ระดับโลกอย่าง ดี ดับเบิลยู พี ที่เพิ่งคว้ารางวัลออกแบบสำนักงานใหญ่สยามดนตรียามาฮ่าและ Starbucks Thailand ไปหมาดๆ ด้วยแนวคิด Hybrid Work และ Well-being ใส่ใจสุขภาวะของพนักงานเป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ
และสำหรับใครที่สนใจธุรกิจตกแต่งภายใน ต้องจับตาพาแนล บริษัทไทยที่เพิ่งเปิดโรงงานใหม่กลางปีนี้ ขยายกำลังผลิตรับออเดอร์ตกแต่งออฟฟิศและร้านกาแฟพันธุ์ไทยแบบรัวๆ ตลาดนี้โตเร็วมาก เพราะองค์กรต่างๆ หันมา renovate สำนักงานให้ทันสมัยและน่าอยู่ยิ่งขึ้นครับ
ถัดมาข่าวเทคโนโลยีการก่อสร้างยุคใหม่ค่ะ ปีนี้เทรนด์ สามดี Printing มาแรงสุดๆ หลายโครงการนำเครื่องพิมพ์ สาม มิติมาสร้างชิ้นส่วนอาคารหรือแม้แต่บ้านทั้งหลัง ลดระยะเวลาและต้นทุนได้มหาศาลเลยค่ะ
ไม่เพียงเท่านั้นยังมี Prefabrication หรือการผลิตชิ้นส่วนสำเร็จรูปในโรงงาน แล้วนำมาติดตั้งที่ไซต์งานจริง ช่วยควบคุมคุณภาพและลดข้อผิดพลาดได้เป็นอย่างดี โครงการใหญ่ๆ ทั้งในไทยและต่างประเทศ เริ่มใช้เทคโนโลยีนี้กันมากขึ้นครับ
อีกหนึ่งไฮไลท์คือการใช้ระบบ บี ไอ เอ็ม หรือ Building Information Modeling ในการออกแบบและบริหารโครงการก่อสร้างแบบดิจิทัล เพิ่มความแม่นยำลดความผิดพลาด และทำให้การก่อสร้างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
ส่วนโดรนก็เข้ามามีบทบาทตั้งแต่สำรวจพื้นที่ ไปจนถึงตรวจสอบความคืบหน้างานก่อสร้าง และประเมินปริมาณวัสดุที่ใช้ ช่วยให้โครงการเสร็จเร็วขึ้น และประหยัดงบประมาณครับ
ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าอุตสาหกรรมก่อสร้างและการออกแบบสำนักงานในไทยกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และพร้อมเดินหน้าสู่อนาคตที่ยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ก่อนจะจบรายการวันนี้ขอฝากไว้ว่า เทคโนโลยีและดีไซน์ที่ดี ไม่ได้แค่เปลี่ยนแปลงโลก แต่ยังเปลี่ยนแปลงชีวิตคนทำงาน และสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆ ให้กับทุกคนในองค์กรด้วยครับ
วันนี้เราได้อัปเดตเทรนด์เด็ดๆ ทั้ง Cloud Gaming ห้าจี เทคโนโลยีการสร้างและดีไซน์ออฟฟิศยุคใหม่กันแบบครบถ้วน หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียดีๆ กลับไปปรับใช้กับชีวิตและที่ทำงานของตัวเองนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่รับชม EarthLynX News Cast วันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และ Follow รายการของเราด้วยนะครับ
พบกันใหม่ตอนหน้าเราสองคนธนา
และมิ่งขวัญ
พร้อมทีมงาน EarthLynX News Cast ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ